สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะพี่เกดนะคะก็จากนิวยอร์กนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนมาพบกับ บุคคลที่ได้รับวีซ่า อี บี สาม วีซ่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้กรีนการ์ดแล้วนะคะ ก็พี่จ๋าค่ะนะคะ พี่จ๋าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
พี่จ๋าก็อยู่นิวยอร์กนะคะ แล้วก็เราจะมาดูกันว่า พี่จ๋าได้ อี บี สาม มาได้ยังไงนะคะ ก็อยากจะให้พี่จ๋าแนะนำนิดนึงนะคะว่าตอนนั้นมีแรงบันดาลใจยังไงคะที่ สมัคร อี บี สาม
สมัยอี
วีซ่า
สาม อ่าต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็มาตั้งแต่ปี สองพันแปด ตอนนั้นเรามา Student Exchange อะนะคะ แล้วก็มาเรียนต่อ ทีนี้การได้มายังไงก็เริ่มจากเรียน เรียนเราเรียนเป็น skill เอ่อ specific skill
อ่าฮะ
อ่าฮะในทางคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์นะคะ ก็เลยมีโอกาส ได้ทำงานแล้วบริษัทก็เมตตา สปอนเซอร์ให้ก็เลยเป็นเป็นลู่ทางในการ
ไม่แล้ว แล้วแล้วคิดได้ยังไงถึงจะแบบโอเคฉันอยากจะสมัคร อี บี สาม Visa เพราะอะไรอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่เราไปทำอ่ะ
อืม ค่ะแรงบันดาลใจก็คือมันเปิดโอกาสอะนะคะเป็นช่องทางที่เปิดโอกาสให้เราเอ่อทำงานที่นี่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในอเมริกาได้นานขึ้น ทำให้แบบยกระดับชีวิตอย่างเงี้ยหาเงินได้มากขึ้นมีอาชีพที่มั่นคงได้
แล้วไปรู้จักได้ยังไง
เออเราก็ศึกษาค่ะศึกษาเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อ่าฮะ
search ตามเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนๆที่เรียนมาด้วยกันก็จะให้ข้อมูลมาบ้างแต่ส่วน process ทุกอย่างเราก็ทำเอง
อื
สมัยนั้นคือไม่มี
ม
<laughs> เอ่อเอเจนซี่หรือว่าใครดูแลค่ะเราก็ต้องเราก็ต้องทำ
ไม่มีผู้ช่วย
research เองใช่ค่ะ
อ่าฮะโอเคก็คืออยู่ๆวันหนึ่งก็โอ้อยากจะอยู่ที่นี่ก็เลยต้องศึกษาดูว่าเราจะทำไงได้
อืมใช่ อยากอยู่ต่อค่ะเพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกถ้าถ้าเป็นสมัยนู้นที่ตั้งแต่มาครั้งแรกเนี่ยนะคะเราก็เปิดหนังสือพิมพ์อะค่ะสมัยนู้น
อืม อื
มันยังไม่ม
มี
เอ่อ Facebook หรือว่าโซเชียลมีเดียหรือว่า information ที่เราสามารถเข้าถึงว่าเออเราจะไปทำงานในอเมริกาได้ยังไงเราก็
อืม
have no idea เราจบปริญญาตรีที่ไทยปุ๊บเนี่ยทำงานอยู่สักพักหนึ่งอะนะคะเราก็อยากจะมาอเมริกาไม่รู้เป็นอะไรคืออันนี้เป็นอาจจะเป็น
อืม <laughs>
อ่า inner แบบว่าแรงบันดาลใจส่วนตัวที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศในสมัย
อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้วอะนะคะก็
ค่ะ
ก็หาลู่ทางเราก็เลยแบบทำมามาเป็น student exchange ก่อน
ค่ะ
เหมือนมาปรับตัวว่าเราแล้วเราอยู่ได้ไหมเราชอบไหมการอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ยเรามาคนเดียวเสร็จปุ๊บเราก็เนี่ยแหละค่ะหาลู่ทางก่อนที่จะไปถึง
อ่าฮะ
อี บี สามมันก็แบบอ่ะเราต้องเรียนก่อนนะคะการที่จะแบบทำงานที่นี่ได้เราก็ต้องมีดีกรีจบจากที่นี่แล้วเราก็ค้นหาตัวเองไปด้วยว่าเออ
อ่าฮะโอเค อ่าฮะ
skill หรือความสามารถเราเนี่ยเอ่อไปในทางไหนได้บ้างมันน่าจะเหมาะกับเรา
อือฮึอือฮึ อือฮึ
อ่าเราก็ไปเรียนทางทางด้านนั้นและอะไรที่มันเป็นตลาดเป็นที่ต้องการของของที่เนี่ยนะคะเป็นเป็นงานที่แบบเออรายได้ก็ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมั่นคงตอนนั้นเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กดเขียนโปรแกรมอะค่ะเขียนโปรแกรมใช่ค่ะคอมพิวเตอร์เราก็เลยเรียนจบปุ๊บเราก็เลยเอ่อมีโอกาสนะคะได้สมัครงานแล้วก็ได้ได้ทำงานตรงนี้
อือฮึอือฮึตอนนั้นไปเรียนอะไร อ๋อโอเค ค่ะ ก็คือตอนนั้นคือ โอ พี ที
ใช่ค่ะ
โอ พี ที ตอนที่พอทำงานเสร็จพอเรียนเสร็จที่นี่นักเรียนที่นี่ถ้าเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ พี ที แล้วได้ได้ โอ พี ที สามปีใช่ไหมคะเรียน
อืมใช่
ตรงคอมพิวเตอร์มานะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นเรียน
อ่าฮะ
skill แบบ
ค่ะ
สายอาชีพ
อือฮึอือฮึอือฮึค่ะ
โดยตรงตอนนั้นเขียนโปรแกรมแต่ก็อ่ะพอได้ โอ พี ที แล้วก็มีโอกาสเขาสปอนเซอร์ให้ทางบริษัท
โอ้โชคดีจัง
เราก็เลยเราก็เลยได้ได้ อี พี สาม
อ่าฮะอือฮึ
มาทำงานในสายงานนั้น
ทำงาน ค่ะ
แต่ก็จะมีจุดเปลี่ยนนิดนิดนึงอะค่ะเพราะว่าเออเราต้องการจะเรียนต่อโท
อือฮึ
อืมทีนี้พอในจังหวะที่เราได้กรีนการ์ดปุ๊บเราก็เลยต่อโทเลย
เอาเพราะว่าค่าเทอมมันถูกลงใช่ไหมเนี่ย <laughs>
มันก็อาจจะ อันนั้นก็ด้วยเป็น benefit ที่ที่เราก็มาทราบในภายหลังใช่เพราะว่าการเป็น
อือฮึ
เอฟ วัน student มานะคะมันก็ค่าเทอมก็เป็นเท่าหนึ่ง
ค่ะอ่าฮะ
เท่าหนึ่งใช่อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งอะนะคะแรงบันดาลใจที่ว่าเออมันมีโอกาสต่อยอดไปได้บ้างแล้วมันก็เราก็สามารถ take advantage ได้ในการถ้าเราเป็นถือแบบ green card อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะโอเคโอเค
ใช่ใช่
ใช้เวใช้เวลานานปะกว่าจะได้กรีนการ์ดตอนสมัยนั้น
สมัยนั้นถ้าจากเอ่อจากเป็น โอ พี ที ไปเนี่ยก็ประมาณประมาณปีหนึ่งนะคะแต่จากมาทราบเพิ่งมาทราบเหมือนกันว่าเออ
อ่าฮะ
process ของคนอื่นก็ไม่ไม่เท่ากัน
อือฮึอือฮึ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นในช่วงนั้นยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่คนเนาะ
อ่า
แล้วแต่ช่วงเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ต้องกลัวบางบางเคสก็เร็วบางเคสก็ช้า
อือฮึ โอเค
เราก็แบบเตรียมตัวให้พร้อม
แล้วตอนนั้นตอนนั้นที่เอ่อพอเลิกพอได้กรีนการ์ดแล้วก็ต้องทำงานกับเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องปรับตัวยังไงบ้างคะลักษณะการทำเคยทำงานที่เมืองไทยมาปะคะ
เคยทำงานค่ะตอนเรียนจบแล้วก็ทำงานแต่ไม่นานมากประมาณสามสี่เดือนเพราะว่าใจอยากจะมาอเมริกาแล้วก็เลือกนิวยอร์กด้วยนะคะ
โอเค อ๋อ
ไม่เคยไปรัฐอื่นเลย <laughs> อยากมา
รักนิวยอร์กรักนิวยอร์ก
อยากมาอยากมาแบบเมืองหลวงแต่ก็รู้จักเมืองแบบ
ค่ะ อืม
ในอเมริกาไม่กี่เมืองแต่มันเป็นอาจจะเป็น
อือฮึ
sense ของเราว่ามันต้องนิวยอร์กเท่านั้นถ้าจะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มาอเมริกาอะไร
ไม่แล้วแล้วลักษณะงานลักษณะการทำงานเอ่อ culture วัฒนธรรมในการทำงานที่ไทยที่เราเคยทำมากับที่นี่มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืม อืม แตกต่างอย่างสิ้นเชิงในในประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ เพราะว่าการทำงานที่ไทยเนี่ยบางทีเราก็อาจจะมีความ flexible ยืดหยุ่นได้ มีความความเป็นไทยอะค่ะ ความเป็นพี่เป็นน้องเป็น
ค่ะ
family เอ่อบางทีงานก็ไม่เดิน แต่ว่าเอ่อมามา culture ของเอ่ออเมริกันหรือฝรั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
งานก็คืองานนะคะ เล่นก็คือเล่น งานก็ต้องเสร็จ แล้วก็เราไม่ take anything personal ทุกอย่างก็ professional professional
อืม
งานงานเสร็จตรง ก็ต้องพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม
แต่แต่ว่าไม่มีการกดกันทีหลังหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วแล้ว
วัดกันที่ความสามารถด้วยค่ะคือไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยเออแบบคุณทำงานเสร็จงานนี้เสร็จนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็ respect เรา
โอเค
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นต่างชาติอ่า
เอาเหรอแล้วมีคนต่างชาติทำงานอยู่เยอะปะ
เยอะค่ะหลากหลายชาติด้วยไม่ใช่แค่อเมริกันนี่ refer เนี่ยอย่าง especially New York อะนะคะก็จะมีตั้งแต่แบบเอเชีย อินเดีย อะไรอย่างเงี้ยมาจากหลากหลายพื้นที่ไม่เหมือนรัฐอื่น
อืม
รัฐอื่นก็จะเป็นคนผิวขาว
อืม
แต่ที่นี่ก็คือทุกคนคืออเมริกัน Americanize ก็คือหลากหลายเชื้อชาติ เพราะฉะนั้นมันมันกลายเป็น equal
อื
มันกลายเป็น equal ไปเลยเพราะทุกคนก็มาจาก
ม อืม
หลากหลาย background
อืมอืมแล้วชอบไหม
อะไรอย่างเงี้ย สนุกค่ะ
เอาเหรอ
ชอบเลย ชอบเลยเหมือนเหมือนเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมอย่างอื่น คือจริงๆเมื่อก่อนจะเข้าใจว่าอเมริกันคือแบบคนผิวขาว
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยพูดภาษาอังกฤษ
ฝรั่งฝรั่ง <laughs>
ฝรั่งใช่ ก็ดีนะคะ โชคดีอยู่นิวยอร์กก็เราได้เจอแบบหลาย culture เขาก็เหมือนเรานี่แหละ background ก็เหมือนเรามาจาก
ค่ะ อืม
เอ่อ immigrant immigrant มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็น เออ เธอก็แตกต่างเราก็แตกต่างแต่ทุกคนแบบ accept ในความแตกต่างนั้นอะ
อืม
อยู่ร่วมกันได้
อืมรู้สึกกลัวไหม
ด้วยความสามารถกลัวค่ะ มันก็มีความกลัวอยู่แล้ว เป็นธรรมชาติในช่วงแบบสองสามปีแรก มี homesick มีแบบนอนร้องไห้ที่
อื
บางทีตื่นมาแล้วก็เหมือนกับว่า
ม
<laughs> เราเราอยู่ที่ไหนมาทำอะไรที่นี่อะไรอย่างเงี้ยตัวคนเดียวนะคะ
อ่าฮะ
เราไม่มีครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมแบบร่วมชะตา
อ่าฮะ
ไม่ใช่อาจจะมาแบบพร้อมๆกันแต่ว่าตอนนี้กลับไปหมดแล้วนะคะ
โอเคอือฮึ
แทบไม่เหลือใครแล้วก็มีครอบครัว
อือฮึอือฮึ
แต่เราอาจจะเป็นคนเดียวที่แบบ เออ มันอาจจะเหมาะกับเราอะมันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ
อือฮึ
มันก็เลยเป็น step ขั้นบันไดว่า เออ เราสามารถ เราจะเห็นไปเองอะค่ะว่าลู่ทางเราสามารถทำอะไรต่อได้นะเรียนจบแล้วทำงานตรงนี้แล้วเราชอบไหมมั่นคงไหม
อ่าฮะค่ะ
หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนสายอาชีพ มันมีอะไรที่เราสะลู่ทางอะค่ะที่เราสามารถจะทำได้
ค่ะ
หรือแบบอยากเปิดธุรกิจที่นี่เราต้องใช้อะไรบ้าง
อื ม
ก็เป็นอุปสรรค
แล้วแล้วเอ่อตอนที่มาตอนนั้นอะภาษาอังกฤษเป็นไงบ้าง
ภาษาอังกฤษก็เรียนเรียนในโรงเรียนนะคะเรียนทฤษฎีคือคนไทยส่วนมากจะว่าทราบภาษาอังกฤษสามารถอ่านออกเขียนได้พูดได้ฟังได้
<laughs>
skill การฟังอะไรก็แล้วแต่คนเนาะ
อืม อืม
แต่เรามีความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษน่ะดีอยู่แล้วกว่าหลายๆคนที่มาแต่ชีวิตจริงพอมาปุ๊บเออมันไม่เหมือนกันเลยอะค่ะ
เอาเหรอ <laughs>
ฟังไม่รู้เรื่องพูดไม่ได้นะคะฟังไม่รู้เรื่องแล้วมันเป็นความกลัวข้างในแต่ทุกคนน่ะมีความสามารถนะแต่แบบ potential เราด้วยความที่เรากลัวเรื่องภาษาแต่พอเวลาผ่านไปอ่ะเราจะปรับตัวได้เองนะคะต่อให้
อืม เดี๋ยวก่อนนะถามนิดแทรกขอแทรกนิดตอนนั้นที่บอกว่าไม่ได้ภาษาเลยนี่คือขนาดไหนอะ
ได้ค่ะ ฟังไม่รู้เรื่องอะค่ะแล้วก็พูดไม่ได้
เออเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าเราก็เราก็เริ่มพัฒนาด้วยจากการ
เวลามันจะช่วยทุกอย่างเองต่อมันเหมือนเด็กแรกเกิดอะค่ะที่เขาเรียนภาษาใหม่คือสมองเราจะพัฒนาไปในลักษณะนั้นแล้วสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ตอนแรกๆมาเรียนภาษาเลยเหมือนกันนะคะ
ไปเรียน อื ม อืม ค่ะ
การเรียนมันเหมือนเราไปเรียนทฤษฎีอะแต่ในชีวิตจริงเวลาแบบ
ค่ะ อืม
เราต้องเดี๋ยวนี้คือฝันเป็นภาษาอังกฤษอะ แต่ <laughs> แต่เมื่อก่อนคือแบบมันไม่ใช่มันสมองเราพัฒมันมีการพัฒนาไปเองต่อให้คุณไม่ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษมานะคะหรือแบบเรียนมาแล้วหรือว่าแบบไม่ไม่ได้ใช้อ่ะ
<laughs> อืม
skill ในการที่จะแบบใช้หรือคิดคิดเป็นภาษาอังกฤษน่ะมันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
แต่ก็ต้องฝึกมาเนาะ
ฝึกมาบ้างค่ะก็ต้องเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวค่ะก็แบบให้เราคุ้นเคยกับภาษาสำเนียงหรือแบบอ่าฟังเพลงดูหนังอ่านหนังสือเป็นชอบคนชอบอ่านหนังสือเราก็จะเริ่มแบบเตรียมตัวฝึก
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ อืม
อ่าเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยเขาพูดอะไรมาก็เราจะได้ฟังเข้าใจบางทีเราอยากจะตอบโต้แต่เราคิดคำไม่ออกเมื่อก่อนก็จะคิดเป็นแบบแปลอะ
อืม อ่า
ไทยคำแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันไม่ใช่ในชีวิตจริงก็คือแต่พอนานเข้าอะสมองเราก็จะเริ่มแบบจำคำนี้อ่าต้องพูดอย่างนี้อะไรอย่างนี้มันจะเป็นไปเองนะคะเออมันจะเป็นไปเอง
อ่าฮะ อ๋อ
over time
ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วเจออุปสรรคอะไรที่นี่บ้างไหมรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ท้อและท้อและอยากกลับบ้านอะไรเงี้ยมีบ้างไหมคะ
มีค่ะมีบ้างทุกคนต้องเคยเคยเจอการอกหัก
<laughs> อ้าวเหรอ
<laughs> อันนี้สมัยแบบสาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ามันก็ต้องมีบ้างอ่ะอันนั้นอาจจะเป็นแบบเนอะมันเป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวที่นี่เราก็ต้องเจอเจอผู้คนอ่าอาจจะเจอสิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันทำให้เรา
ค่ะ อือฮึ
grow grow ขึ้นแบบ stronger เราเรียนรู้ว่าอ้อแต่ถามว่าเป็นอุปสรรคไหมไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ เป็นอุปสรรคอันดับ
อ่ะค่ะ
number one นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ในเรื่องของค่าครองชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการทำงานซะมากกว่าน่าจะเป็น
อือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึ
อุปสรรคแต่ก็ไม่อุปสรรคเล็กน้อย
อือฮึ
เมื่อผ่านไปได้หมดทุกอย่างมันก็มันก็เหมือนอยู่ที่ไทยแหละเราต้องหางานเราต้องใช่ไหมคะเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการปรับตัวอะไรทุกอย่าง
อือฮึอือ อือฮึ
อืม
เราก็ต้องดิ้นรนกันไป <laughs>
ดิ้นรนใช่ อยู่อเมริกาต้อง strong ค่ะต้อง ต้องต้องแกร่ง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าสมัยเนี้ยเนาะปัจจุบันเรามีพี่ๆน้องๆคนไทยที่มาและบางทีตั้งหลักปักฐานอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่ เยอะเยอะมากค่ะวัดอาหารการกิน ร้านต่างๆทุกอย่าง access ได้มีโซเชียลมีเดียมันถึงกันหมดอะค่ะตอนเนี้ย
อ๋อ
ปัจจุบันนี้แล้วก็มีแบบพี่ๆที่น่ารัก
<laughs>
คอยช่วยเหลือดำเนินการทุกอย่าง smooth เราแทบจะแบบ ไม่ต้องไม่ต้องทำเองอะ
อ่าอากาศเป็นยังไงบ้างมาช็อกไหมหรือว่ายังไงบ้างชอบไหมเพราะว่ามันแตกต่างจากเมืองไทยมากเลยนะที่นี่มีสี่ฤดูเป็นไงบ้างชอบไหม
นิวยอร์กมีสี่ฤดูคือหนาวหนาวมากหนาวน้อย
<laughs>
ก็อย่างเราอยู่นิวยอร์กเป็นเมืองหนาวเนาะก็ก็มีปรับตัวบ้างค่ะแต่ก็แต่ก็ชอบความหนาว
อือฮึ ชอบชอบชอบโอเค
กว่าความร้อนแต่หนาวไปก็ มันปรับตัวเองได้นะคะคือร่างกายคนเราอะเหมือนกันหมดนะคะ
อือฮึอือฮึ
โอเคคุณมาจากประเทศร้อนก็จริงแต่พออยู่ไปสักพักคือเรามันมันปรับไปเอง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ถ้าคุณมาอยู่หนาวแล้วแล้วมันอะอากาศมันหนาวปุ๊บคุณก็ชินชินกับอะหนาวขึ้นนิดนึง
โอเค
มันมันไม่ได้ไม่ใช่อารมณ์เหมือนกับว่าอยู่ไทยร้อนแล้วแบบหนาวโหแบบติดลบบางทีเพื่อนแบบตกใจว่าติดลบแต่เราก็ยังใส่แบบ
อือฮึอือฮึ อ่าอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อยู่มันจะปรับตัวไปเอง
มันอยู่ที่มันอยู่ที่เสื้อผ้าเราด้วย
เสื้อผ้าเออ
เสื้อผ้าเราเราต้องหาซื้อเสื้อผ้าที่ที่ อุ่น
ใช่
มากขึ้นมันแล้วการใส่เสื้อผ้ามันต้องใส่หลายหลายชั้นเนาะ
ต้องกลัว ค่ะค่ะ
หลายชั้นหนึ่งสองสามสี่ชั้นอ่าฮะ
แต่ร่างกายคนเราอุณหภูมิเท่ากันทุกคน
<laughs>
<laughs> คือพออยู่ไปแล้วเนี่ยร่างกายมันจะปรับของมันเองใช่เราอาจจะเคยชินแต่ถ้า
ใช่ อ่าฮะ
over แบบหนึ่งปีสองปีมันปรับได้เองนะคะเราจะไม่หนาวมากแต่นี่ก็แล้วแต่เราก็ดูสุขภาพเราก็จะแข็งแรงขึ้นด้วย
ใช่ค่ะอ่ามันจะชินมันจะเริ่มชิน อือฮึอือฮึ
เราก็สามารถทน
แต่วันนี้หนาวมากวันนี้หนาวมาก
มันลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยจากเราใส่แค่นี้แล้วก็แจ็คเก็ต
อ๋อ
เออมีหมวกมีอะไร
โอเคโอเค พี่ก็ใส่แค่เนี่ยสองชั้นอ่าฮะ
ดูแลสุขภาพมาก่อนมันอาจจะมีบ้างอืมเพราะ
มีโค้ท อือฮึ
คือเราคนเอเชียเนาะเราเกิดแล้วแบบพันธุกรรมเรา
ค่ะ
ทนกับความร้อนฝรั่งทนความร้อนไม่ได้ลักษณะเดียวกัน อืม
แต่เราทนได้เราทนได้ทุกอย่าง <laughs>
ไม่ทนได้ก็ไม่ต้องทน ไม่ทนได้ก็ต้องทน ใช่ค่ะทนได้ก็ต้องทนทนได้
แล้วเป็นไงบ้างไอ้การกินอยู่ที่นี่ล่ะเป็นไงบ้าง
เมื่อก่อนตัวเล็กมาก ก็ improve ได้แล้วว่าเรา enjoy กับมัน แต่ตอนแรกๆก็กินแต่มาม่า
อ่าฮะทำไมทำไมกินแต่มาม่า
ตอนนั้นอยู่กับ host family เป็นตอนเราเป็น
ค่ะ
student อะนะคะ
ค่ะ
student exchange เขาคิดว่าเราชอบมั้งมาม่าเขาก็เลยซื้อแต่มาม่ามาแล้วก็ผอมผอมผอมเลยค่ะ แต่พอเราแบบ เราเริ่มรู้ละเราเริ่มแบบปรับตัวได้
อือฮึ
เราก็เริ่มแบบเออเขากินกันยังไงอะไรยังไงไปลองนู่นนี่นั่นก็ enjoy อะค่ะไม่มีปัญหาเรื่องการกินเลยแต่ว่าสมัยก่อนก็คือร้านอาหารหรือของอาหารไทยอาจจะหายากนิดนึงแต่สมัยนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ ไม่ต้องกลัวเลย
มีหมูกระทะมีทุกอย่าง
แม้กระทั่งหมูกระทะยังมีเลย <laughs>
มี มีแหม่หมูกระทะยังมีรสชาติแบบไทยเลยด้วยแล้วก็คือแทบจะแบบอะไรอ่ะพี่เกดลองลองนึกที่อาหารยากๆอ่ะมีหมดนะ
มีหมดแล้วใช่ป่ะ
อ่ะยากๆอ่ะลอง
อ่า
ลองบอกมาสักหนึ่งอย่าง
เมื่อเมื่อวันนั้นไปกินต้มส้มยังมีเลย
ต้มส้มยังไม่เคยได้ยินเลยเพิ่งเคยได้ยิน
<laughs> วันนั้นไปกินต้มส้มยังมีเลยค่ะต้มส้มก็มีแกงไตปลาก็มี
ต้มส้ม ไตปลา อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่ๆเพื่อนๆคนไทยเขาก็มีการขายแบบออนไลน์ด้วยนะเขาก็ส่งมาต่างรัฐอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ
ขนมืครกก็มีนะคะ
ม เออใช่เห็น
อ่าใช่
บางทีสั่งซื้อไส้กรอกมาจาก
มีหมดค่ะ
เพื่อนต่างรัฐเขาก็ส่งมา
ใครแบบเก่งๆชอบทำอาหารทางภาคไหนแล้วเขาก็แบบเมื่อก่อนก็จะดูแลแบบเพจอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ่ะฮะ
community คนไทยออนไลน์ด้วยสมัยสมัยหนึ่งแล้วเราก็ช่วยแบบดูแลเราก็จะเห็นว่า
ค่ะ อ่ะฮะ
community คนไทยตอนนี้หลักแสนแล้วนะคะ
อ๋อ
หลักแสนแล้วแล้วก็มีหลายรัฐมีทุกรัฐเพราะฉะนั้นจะหางานหาบ้านหาของกิน
อือฮึ ได้หมดอยู่ในนั้นหมดเลยเอาแล้วมีวัดหรือเปล่าที่นี่
ได้หมด ถึงหมด วัดมีเป็นพันเป็นร้อยน่าจะหลักร้อยมีค่ะ
ค่ะ ค่ะอือฮึ เพราะว่าหลายคนบางคนก็ยังแบบว่าโอเคเดี๋ยวก็ก็พ่อคนไทยด้วยกันนะนะก็ไปวัดแล้วก็เป็นเป็นศูนย์รวมด้วยเป็นศูนย์รวมด้วยนะคะ
อ่าอ่า มาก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 ๆอบอุ่นมากเลยค่ะนิวยอร์กก็คือ
อืม ไปเจอกัน
ใช่ไม่กงสุลท่านก็มาสถานทูตติดต่อธุรกรรมอะไรพี่น้องคนไทยวัดอาหารอร่อย
อ่ะฮะ
อย่างนิวยอร์กนี่คือ
สุดยอดแล้วทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว
นิวยอร์กนี่ถูกต้องถูกต้อง
อะไรถ้าเราจะทำกับข้องกับข้าวเนี่ยมันมี
มี grocery มีค่ะ
ingredient เรียบร้อย
มีหมดค่ะมีมีไทย grocery
ค่ะ
มีใบมะกรูดมีหมดเลยค่ะเหมือนเมืองไทยเลยใช่
ที่บ้านพี่ปลูกมะกรูดด้วยนะปลูกต้นมะกรูดด้วยนะ
ของหายากเลยแหละเป็นที่ต้องการ
<laughs> ที่ต้องการ
เป็นที่ต้องการใช่ค่ะ
นับใบขายเลย
ใช่ค่ะใช่มีหมด import มาได้หมดตอนนี้เมื่อก่อนเคยนำทุเรียนเข้ามาด้วยนะ
อ่าฮะ เป็นคนนำมาเอง
ก็ใช่เป็นเหมือน distributor อะไรเงี้ยก็จะเป็นกล่องแล้วก็เป็นชิ้นเป็นสดเลยนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ
ขนาดทุเรียนยังเอามาได้ยังหากินได้เลยอ่ะคิดดูแล้วกัน
อ่า ไว้ทำหลายอย่างนี่
สมัยโควิดที่ไม่มีอะไรทำอ่ะโควิดก็ยังอยู่ที่นี่นะคะเนี่ยแหละคุณใช่โควิดก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบมีมีคนไทยส่วนหนึ่งกลับไปเยอะมากเพราะด้วยความช่วงนั้นก็ตามข่าวนะคะที่ไทยว่านิวยอร์กหรืออเมริกานี่เป็นแบบ
อือฮึใช่ช่วงนั้นกลับเยอะมาก
epicenter น่ากลัวมากแต่เราก็ยังอยู่ในแบบ
อือฮึ
city
อ่
อากาศดีเลยอะค่ะ อากาศดีกว่าตอนแบบปกติ
เพราะว่าไม่มีคนหรือเปล่า
พอคนแบบหนีไปแล้ว
<chuckles>
ใช่ใช่ไม่น่ากลัวค่ะไม่น่ากลัว
อ่าฮะ
คือถ้าเมืองใหญ่ๆเราปรับตัวเรารู้ว่าเออโซนไหนที่เราไม่ควรไปนะเราไม่เดินทางตอนกลางคืนอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะไปคนเดียวแล้วก็เราก็รู้เนาะทุกที่มันก็จะมีแบบจุดที่ไม่ควรไปแล้วก็ระวัง
อืม ค่ะ อ่าฮะ
แต่ถ้าแต่ตั้งอยู่มาจากก็ไม่เคยเจอเรื่องที่แบบเอออาจจะเจอบ้างคน homeless อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยมีมีแบบใครมาทำร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยโจรปล้นเนี่ยไม่มีนะคะมีแต่
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
call center ที่ไทย <laughs> มีตามมา
ตามมาถึงนี่เลยเหรอ
เออเป็นโทรไปที่คุณแม่เราปลอมเป็นเสียงเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ว้าว
เออแต่ที่นี่เรื่อง scam นี่เขาก็ค่อนข้างค่อนข้าง strict เราก็บล็อกไปได้ไม่ค่อยมี
อือฮึอือฮึ
ปลอดภัยค่ะปลอดภัย
โอเค แล้วถ้าสมมุติว่าเรื่องเรื่อง อี บี สาม เนี่ยพูดถึงว่ายังไงว่ามันมันมันน่าสนใจไหมมันยากง่ายยังไงบ้าง
อืมอืม ลองทำเลยค่ะ ถ้าเรามีโอกาสแล้วเราสามารถที่จะ apply ได้เราก็ลองทำเพราะว่ามันก็จะเป็นเอ่อสะพานในการเปิดโอกาสให้เราแบบสมมติเราอยากจะตั้งรกรากที่เนี่ยเราอยากสร้างธุรกิจที่นี่หรือแบบมีงานที่มั่นคงขึ้นมันก็เป็น process ที่เราต้องทำมีพี่ๆคอยช่วยเหลือมีกลุ่มคนไทยที่คอยให้ความรู้ให้คำปรึกษาหรือมีอะไรก็แบบติดต่อพี่เกดได้เลยค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติเขามากันแล้วเนี่ยจ๋าจะช่วยเหลือเขาไหมเนี่ย
ยินดีเลยค่ะยินดียินดีเลยเรามีพี่น้องคนไทยที่หลากหลายอาชีพเลยนะคะว่าจะเป็นทนายเรื่องแบบภาษีเรื่องแบบวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อือฮึอือฮึที่นี่มีหลายอาชีพจริงๆสำหรับคนไทยถ้าสมมุติว่ามีโอกาสเนาะ
มีทุกอาชีพเลยค่ะมีทุกอาชีพ
มีโอกาสนี่สามารถที่จะตั้งธุรกิจที่นี่ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะได้
นะคะอือฮึ มีทั้ง
ร้านอาหารอะไร
ใช่ร้านอาหารร้านอาหารเยอะมากร้านอาหารเย่อะมาก
ใช ใช่
แต่พี่ยังไม่เคยเห็นร้านตัดผมคนไทยที่นี่นะเคยเห็นยัง
เป็นร้านใช่ไหมคะ
ร้านตัดผมคนไทยพี่เคยเห็นร้านนวด
อืมอืม
เคยเห็นร้านร้านอาหารมีเยอะอยู่แล้วร้านนวดมี
อืม
แล้วก็อ้อร้านทำความสะอาดมีเคยเห็นนะคะเอ่อเขาเปิดเป็นเป็นบริษัททำความสะอาดนะคะแต่เจ้าของเป็นคนไทย
อืม อืมอืม อืม
เออแต่พี่ยังไม่เคยเห็นร้านตัดผม
ยังไม่เคยเหมือนกันที่เป็นร้านเป็นเป็นแบบหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบรับมาทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ทำที่บ้านนะคะ
จริงๆแล้วอ่ะคุณทำธุรกิจอะไรหรือทำอะไรที่ไทยสามารถเปิดที่นี่ได้เราทำให้มันถูกกฎหมายอะนะคะ
ถูกอือฮึ
ทำได้ทุกอย่างเลยเหมือนกันอเมริกาขอให้มี license คุณทำได้ทุกอาชีพ
ค่ะอือฮึ
พยาบาลหมออ่ะอันไหนอันไหนขาดอะไรอย่างเงี้ยเรามาเรียนเอามี certificate เรียนเรียนสายอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
คุณได้ license คุณทำงานได้แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นดีกรีก็ได้ดีกรีก็ต้องไปทำงานใน
อืม
corporate ใช่ไหมคะ
ค่ะอือฮึ
ก็ต้องมีการแบบว่าการจ้างงานสัญญาจ้างงานเหมือนทั่วไปอะค่ะแต่ว่าเออเราก็อาจจะต้อง
ใช่อือฮึ ค่ะ
เอ่อเตรียมพร้อมมากกว่าคนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันทำให้เรามีความรู้มากและประสบการณ์
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
มากกว่าคนอื่นๆเขาก็อยากจะจ้างเรา
ทำไมว่าพี่พูดถึงร้านตัดผม
อืม เออ
บ่อยๆเป็นเพราะว่าพี่ยังไม่เห็นและพี่อยากให้มีร้านตัดผมเป็นคนไทยที่แบบคอยบอกได้ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ <chuckles> มาเลยค่ะ
บางทีนะตอนเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเออชวนลูกเพราะว่าเราก็ไม่ได้
อ่า
เออมันจะเป็นขนาดไหนแต่ว่าเราชอบแบบนี้แบบนี้
ร้านทำเล็บเคยเห็นนะและ
ร้านตัดเล็บคนไทยเหรอ
มีค่ะร้านทำเล็บเหมือนร้านแบบเอ่อต่อขนตาทำคิ้วแต่ทำผมนี่อาจจะยังไม่เคยเห็น
นี่ไม่เคยเห็น
คืออันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่แบบคนไทยจะเข้าใจว่าคนไทยสามารถไปทำอาชีพอะไรได้บ้างที่อเมริกา
อือฮึ
นอกจากทำนวดเปิดร้านอาหารแค่นี้
เราทำได้หลายอย่างถ้าสมมุติเรามีโอกาสเนาะมีความสามารถด้วยอ่ะฮะ
สมัยนู้นน่ะนะคะ ใช่ใช่ สมัยนี้คือแบบคนไทยเก่งเป็นคนคนไทยเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยนะคะแต่อาจอาจจะแบบไม่เห็นรู้ทางแล้วแบบ
อ่าฮะ
เออคิดคิดว่าจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรารู้
ค่ะอ่าฮะ
process รู้ลู่ทางอย่างเงี้ยมีมีคนแนะนำมีที่ปรึกษาให้ความรู้ว่าต้องทำอย่างนี้นะ
อือฮึ
ทำเลยค่ะ
อืม
เรามีความสามารถอยู่แล้วลุยเลยอืม
แล้วพวกช่างพวกอะไรต่างๆพวกช่างซ่อมท่อนุ้งท่อน้ำอะไรพวกนี้ที่นี่เงินดีมากนะคะเงินดีมากอือฮึ
อืมอืม เงินดีมากค่ะให้ล้างจาน
อือฮึ
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็เงินดีอย่างเงี้ยมาเลี้ยงเลี้ยงน้องอ่า
อือฮึอือฮึ ก่อสร้างก่อสร้างต่างๆนี่แล้วก็พวกขับรถ
อืม
ก็รายได้ดีค่ะพวกงาน
มีนะคะสาเคยเห็นนะคนไทยที่เก่งๆอ่ะ
อ่า
ขับรถบรรทุกอ่ะผู้หญิงจนเป็นเจ้าของเป็นใช่ใช่ค่ะ
เออเคยเห็นเคยเห็นอันนี้นี่เหมือนกันใช่
เป็นเจ้าของแล้ว
โอ้
ใช่
ดังนั้นจริงๆโอกาสที่นี่เยอะมาก
มัน เยอะมากค่ะคืองานทุกอย่างเท่าเทียมกัน
อือฮึ
คนที่นี่คือดีอย่างคือทุกคนเท่าเทียมกันทุกคนมีงานอะไรอย่างเงี้ยเสียภาษีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการมาดูถูกหรืออะไรกันนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศอายุ
ค่ะอือฮึ ค่ะ
รูปร่างหน้าตาเนี่ยเขาไม่ได้ดูสิ่งภายนอกเลย
เขาเขาไม่ได้บอกว่าเออคุณอายุเท่าไหร่มาสมัครงานได้ไหมคือ <laughs>
ไม่มีค่ะไม่ไม่มีค่ะ <chuckles>
คือถ้าคุณมีความสามารถคุณก็สามารถทำได้และถ้าสมมุติคุณต้องการเปิดกิจการอะไรบางอย่างแค่มีความสามารถและรู้ว่ากิจการนั้นต้องทำยังไง
ถูกต้องความสามารถ อืม อืม ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มีมีที่ปรึกษาทางด้านการเปิดบริษัทด้านอะไรต่างๆ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อือฮึแค่มีความสามารถและมีความตั้งใจโอกาสที่นี่มีเยอะมากนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วถูกต้อง
อ่าฮะ
ลุยเลย
นะคะอย่างพี่จ๋าก็ทำมีธุรกิจทางด้านไฟแนนซ์
ลุยเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนี้ก็คือช่วยลูกค้านะคะวางแผนเอ่อเกษียณ
อือฮึ อ๋ออือฮึ
insurance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบางครั้งช่วงเวลาที่เราทำงานยุ่งๆเราก็ลืมนึกไปถึงว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงในอนาคต
ใช่ค่ะ
มีเงินอยู่เท่าไหร่ดังนั้นถ้าสมมติว่ามีคนให้คำปรึกษา
ต้อง อืม
ตัวนี้จะจะดีมากสำหรับสำหรับทุกคนดังนั้นถ้าสมมุติว่าทุกคนมานี่ ช่วยได้ไหมเนี่ย
ยินดีค่ะยินดีให้คำปรึกษาในหลายๆเรื่องอย่างที่บอกอะเรื่องวีซ่าก็อาจจะให้พี่เกดแต่ว่าเอ่อชีวิตที่เนี่ยระบบระบบระบบการใช้ชีวิตที่นี่มันก็ต้องมีตั้งแต่เราต้องรู้กฎหมายรู้เรื่องภาษีทำงานเราก็ต้องจ่ายภาษีนะคะที่นี่อ่าเรา
อือฮึ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
benefit อะในฐานะที่แบบเรามาอยู่ที่นี่แล้วอะจะเป็นพลเมืองแล้วสิ่งเนี้ยเราต้องรู้สิทธิ์ของตัวเองมากกว่าค่ะที่ที่เราจะใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างเราต้องวางแผนชีวิตยังไงใน
ค่ะ ค่ะ
long term เราอยากจะพาครอบครัวย้ายครอบครัวมาตั้งหลักปักฐานที่นี่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มาเรียนมาเรียนแล้วก็ต้องทำงานที่นี่นะคะ
ค่ะ
อันนั้นอันนั้นน่าจะคุ้มแล้วเราก็แบบเออเราก็จะได้ไอเดีย
อืม แล้วลูกที่มาก็สามารถเรียนฟรีได้อย่างที่หลายๆคน
ถูกต้องการ
ทราบอยู่
การศึกษาที่นี่นะคะ high school เรียนฟรีตั้งแต่ตั้งแต่ first grade นะเรียนถึง
อือฮึอือฮึ
high school ฟรีค่ะถูกกว่าอินเตอร์ที่ไทยเยอะเลย
<laughs>
<laughs> คุณจะได้หลายภาษาเลยทั้งจีน Spanish English
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเด็กมาจากทั่วโลก
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็เด็กนี่คือพัฒนาไวมากเขาถึงแม้เขาจะเข้าไปเรียนโรงเรียนที่สอนภาษาอังกฤษแต่ว่าเพื่อนภาษาจีนเพื่อน <laughs> เพื่อน
เยอะแยะเลยค่ะ ใช่
Spanish ก็ได้ภาษาไปด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
นะคะ แล้วที่นี่ช่วง high school เนี่ยเขาก็ให้เรียนภาษาต่างชาติเพิ่มไปด้วยมันก็จะเป็นภาษาอื่น
อืมใช่ สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งในในอเมริกากิจกรรมเยอะแยะมากมายสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
outdoor ธรรมชาติคือเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะค่ะเออทำงานและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีเพื่อนมีแบบเออ
อือฮึ
culture เลยมันเป็นการเรียนรู้ที่แบบเออสนุกนะอืม
คือทุกวันมีอะไรที่
มีกิจกรรมใช่
ได้ได้เรียนรู้อ่ะฮะ
ใช่
มีอะไรที่แตกต่างมันทำให้เราตื่นเต้นอ่าฮะ
ดีสำหรับเด็กๆเออทางเราเหมือนเรามีชีวิตใหม่อ่ะเออเราจะ
ค่ะ
enjoy กับประสบการณ์ใหม่ๆทำให้มันมีสีสันนะคะมันมีมีคุณภาพชีวิตอ่ะไม่ใช่ทำงานอย่างเดียวแล้วบางทีเราต้องมาเก็บ
ค่ะ ท่องเที่ยวด้วยเนาะ <laughs>
เก็บเงินเออต้องมาเก็บเงินสักก้อนเพื่อจะได้เที่ยวแต่ที่นี่แบบทุกๆวันแล้วเราก็แบบ relax ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็ชอบตรงนี้ด้วยใน
อ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ย ดีมากเลยค่ะดีมากเลยสำหรับขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับประสบการณ์ดีๆแล้วก็เอ่อดีใจมากที่ได้มาเจอคนที่ประสบความสำเร็จที่นี่นะคะด้วยอี
ที่นี่ ยินดีค่ะยินดี ยินดีเลย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณ
บี สาม Visa นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้ทำงานแล้วก็อยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะโอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่จ๋าอีกทีหนึ่งนะคะ
ยินดีค่ะยินดีเลย
ที่มาให้ความรู้นะคะแล้วก็เอ่อเล่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆให้ทุกคนฟังนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ